แหม่มบ๊อบ Let's go
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะนี่คือรายการแหม่มบ๊อบ Let's go
สวัสดีครับ แหม่มบ๊อบ Let's go
โอ้โหวันนี้เราอยู่นอกกรุงเทพมานิดเดียวเองคุณผู้ชมค่ะเราอยู่ที่
อยุธยาแม่ม
ใช่แล้วเราอยู่ที่เกาะเกิดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้มาทำไมป๋าบอกคุณผู้ชมที่เรามาทำไม
เพราะว่าเราจะมาดูพิพิธภัณฑ์อันใหม่เลยแม่ม
ใช่ ใช่คุณผู้ชมขาที่นี่สถานที่ทางนี้นะคะคุณผู้ชมมองไปร่มรื่นลูกตามากเลยที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินค่ะ
สิ่งแผ่นดิน
ใช่พอพูดอย่างนี้แล้วป๋านึกถึงยังไง
ความศิลปะ ความประนีประนอมประนีประนอมของคนไทยที่ก็มี
เขาเรียกว่าปราณีต
ปราณีต
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้แหม่มบ๊อบ Let's go มาอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเรามีสมบัติอันล้ำค่าถ้าหากว่าท่านใดที่เคยไปพระที่นั่งอนันตสมาคมคุณผู้ชมจะเคยเห็นผลงานชิ้นเอกชิ้นโบแดงชิ้นที่เป็นของแผ่นดินจริงๆ
ความจริงนะ ทั้งผู้ใหญ่กับเด็กต้องมาพร้อมกัน
ใช่
ต้องเข้ามาชมต้องแบบพราวกับมันด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
วันนี้แมมบ๊อบมา Let's go ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ มาดูผลงานชิ้นเอกของแผ่นดินทั้ง 23 แผนก จากฝีมือช่างสถาบันสิริกิติ์ซึ่งช่างแต่ละคนคือลูกหลานชาวไร่ชาวนาค่ะ ซึ่งได้สร้างผลงานออกมาวิจิตรงดงามและทรงคุณค่ามากๆ ค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ 150 บาทค่ะ นักเรียนนักศึกษาและผู้สูงอายุ 75 บาทเท่านั้น โดยปกติของพิพิธภัณฑ์จะขออนุญาตงดถ่ายรูปค่ะ ดังนั้นต้องเก็บของเก็บกล้องให้หมดก่อนนะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีล็อกเกอร์ให้เราเก็บของได้อย่างปลอดภัยหายห่วง แต่ว่าวันนี้ exclusive สุดๆ ให้กับแฟนแหม่มบ๊อบ Let's go ทางพิพิธภัณฑ์อนุญาตให้เราเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมได้ค่ะ งั้นอย่ารอช้าเลยค่ะแหม่มบ๊อบจ๋าเข้าข้างในกันเลย
อันนี้ไม่ใช่มือถือนะคะ
ไม่ใช่มือถือ อันนี้เขาเรียก audio guide
Audio ค่ะค่ะ
สำหรับคนที่ไปพิพิธภัณฑ์เมืองนอกยูจะเห็นคนถือแบบนี้เอ็นฟังเขากำลังฟังข้อมูลจากศิลปะที่กำลังดูอยู่ใช่ไหมแม่
ค่ะ เพราะฉะนั้นความสะดวกสบายเรามีให้ครบถึง10ภาษาเพราะว่างานแต่ละชิ้นงานแต่ละองค์มีประวัติและมีรายละเอียดให้คุณได้เห็นว่าทำยังไงจุดเริ่มต้นเป็นยังไงทำเพื่ออะไรแล้วออกมาเป็นยังไงไป bobby เหรอ บ๊อบอ๋อโอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าห้องแรกจะเป็นห้องปีกแมลงทับไม่มีที่ไหนในโลกนี้ที่ให้คุณเข้าใกล้ได้ขนาดนี้ bobby เคยไปดูงานศิลปะในต่างประเทศเขาจะมีเส้นเชือกกั้นไกลมากเพราะฉะนั้นการดูเราจะดูอย่างนี้เพราะว่าเขากลัวเราจะทำของเขาเสียแต่บ้านเราเราได้สิทธิพิเศษอยากให้ทุกคนได้เห็นว่างานแต่ละชิ้นเป็นงานที่ทำจากมือทั้งหมดไม่ใช่เครื่องจักรนะ
ไกล รู้ไหมถ้ายูไม่ได้ฟังอันนี้แมมยูจะไม่รู้อันนี้ โอ้โห ดูดิ Serpent พญานาค chandelier ที่ทำจากปีกแมลงทับสุดยอดเลย เราเดินอ้อมเอ็น สีจะเปลี่ยน
ใครจะไปนึกว่าเป็นงานที่ทำจากมือทุกชิ้นและจากช่างมาจากการเป็นลูกชาวไร่ชาวนา แล้วทำได้สวยขนาดนี้
ผู้ชมงานแรกนะ อันนี้แค่ออเดิร์ฟเลย
แค่ appetizer คุณผู้ชมค่ะอลังการรอเราอยู่ข้างในไป
โอ้
คุณผู้ชมค่ะทั้งหมดด้านหลังนี้คือหมู่เรือพระที่นั่งจำลองนะคะทั้งหมด3องค์ป๋าดูองค์แรก
ศรีสุวรรณหงส์ Royal Barge สุดนะ
105คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าใช้ช่างฝีมือทำทั้งหมด108คนใช้เวลา2ปีในการทำ
ได้จำลองท้องแบบจากพระที่นั่งจำลองทอง ซึ่งทอดประดับอยู่ ณ ท้องพระโรงหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ป่าภูมิใจไหม
ชอบ yeah
อีกอันหนึ่งที่หนุ่มมองเห็นนะไม่ใช่แค่มาเสพงานศิลปะกลับกลายเป็นความภาคภูมิใจเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยด้วยลองคิดดูดิว่าบรรพบุรุษของเราได้เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆได้เห็นได้ดูมันภูมิใจตรงนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ วิธีที่เขา present กระจกดู safety มากเลยไฟดูสวยมันดูอลังการเขา
ใช่
present งานแบบโหระดับโลกเลยอ่ะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือเป็นงานโชว์ศิลปะระดับโลกเลย
โอ้ฝรั่งเศสมีลูฟแล้วมีที่นี่ใช่ไหม
ใช่ เอาจุดสังทองสังทอง12 12นี่ โอรสของท้าวยศวิมล และนางจันเทวี
นี่ก็เป็นไม้เหมือนกันนะ
คุณผู้ชมงานแกะแต่ละอันละเอียดมากนะป๋า
ดูข้างล่าง
เครื่องเงินสาร
สวยเลยเนาะ
ใช่ ส่วนงานที่คุณผู้ชมเห็นงานจำลองของแต่ละองค์หรือแต่ละชิ้นงานนุ่มบอกได้เลยว่าในโลกนี้เนี่ยงานเหล่านี้มีเฉพาะฝีมือที่เป็นช่างของคนไทยเท่านั้น คุณผู้ชมค่ะนี่คือจำลองพระที่นั่งบุษบกมาลาใช้ช่างทั้งหมด7แผนกทั้งหมด175คน
อันนี้งาน tapestry มี18ภาคของที่เล่าเรื่อง
ฉากปักไหมน้อยเรื่องอีเหนา
อีเหนา
งานปักผ้าด้วยวิธีที่เรียกว่าปักซอย เป็นงานประณีตศิลป์ของไทยแต่โบราณ ช่างปักจะบรรจงปักเรียงด้วยเส้นไหมที่ละเอียดที่สุด ไล่ระดับสีและแสงเงาให้เกิดเป็นภาพ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือเทคนิคศิลปะชั้นสูงของไทย
ใช่เห็นเทคนิคของเมฆนั่นเทคนิคของเมฆ
ใช่ ก็บอกว่าคุณผู้ชม
ถ้ามองตรงก็จะมองไม่เห็นแต่ถ้ามองเฉียงก็จะเห็นเมฆ
ถ้ามองเฉียง คุณผู้ชมค่ะนี่คือเทคนิคศิลปะชั้นสูงของไทย
ใช่
ระยะเวลาการสร้างทั้งหมดนี่คุณผู้ชมเห็นนี่คือ4 ปีนะคะภาพนี้ถึงจะได้เห็น สมที่อุทิศองค์ อุทิศทรัพย์มหาศาลเสกจินตนาการจนกำเนิดศิลป์แผ่นดิน คนใดที่ได้ดูก็จะรู้ประจักษ์สิ้นว่าเพชรจากผืนดินพระทรงสร้างมาอย่างไรคุณผู้ชมจะเห็นว่าลูกชาวนาที่มาจากศูนย์นั้นเนี่ยได้รับการเรียนรู้จากทุนจากทรัพย์ของแผ่นดินของพระองค์ท่านที่มีพระมหากรุณาธิคุณเมตตาลูกชาวนาเหล่านั้นงานที่เราเห็นเนี่ยเป็นงานศิลปะจากบุคคลเหล่านั้น คุณผู้ชมเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างป๋ารู้สึกเป็นไง
โอ้โหแบบคุ้มค่า
ที่มา
ที่มาที่ชวนมา
คุณผู้ชมค่ะ 2 ชั่วโมงจากกรุงเทพมาถึงนี่เนี่ยคุ้มค่ามหาศาลมาก
ใช่สมบัติของ thailand อยู่ที่นี่นะปลื้มจะกลับไปแบบอยากบอกต่อทันทีเลย
ใช่คุณผู้ชมค่ะรู้ไหมว่างานศิลปะของแผ่นดินแบบนี้เนี่ยจะอยู่คงทนและจะมีผู้สืบทอดได้จากการที่พวกเรานี่แหละเข้ามาดูชวนนะคุณผู้ชมค่ะ
ชวน
ใช้เวลาอันมีค่าของคุณทั้งวันอยู่ที่นี่แล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกเหมือนเราสองคนตอนนี้เราอิ่มมากเราอิ่มเอมใจเราอิ่มกับสิ่งที่เราเห็นแล้วเราบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะมาเราจะกลับมาอีกอย่างแน่นอน
ทุกนักท่องเที่ยวที่ผม
รู้จัก
รู้จักทั้งบ้านที่ผมม
ที่ผมจะต้องมาใช่
ี จะพามาที่นี่แหละ
ตอนนี้คือเรานึกถึงพ่อแม่เราเลยอะเราจะเอาพ่อแม่เรามา
อิ่มอกอิ่มใจกับผลงานของแผ่นดินกันสุดๆไปเลยนะคะ ก่อนกลับค่ะคุณผู้ชม ที่นี่มีร้านขายของฝากด้วยนะ แต่ละชิ้นราคาย่อมเยาและสวยๆทั้งนั้นน่ะ ที่พิพิธภัณฑ์มีร้านคาเฟ่และร้านขนมไทยที่หาทานได้ยาก ไว้ให้เราได้นั่งพักคลายร้อนหม่ำกันชิลๆด้วยค่ะ
ทั้งสองร้าน เป็นร้านขนมที่คุณผู้ชมสามารถเข้ามานั่งกินได้กินกาแฟกินแซนด์วิชมีขนมไทยด้วยและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะจะมีขนมแปลกๆนี่คือขนมสมนัตเป็นฝีมือของโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงและนี่คุณผู้ชมต้องไม่เคยกินแน่ๆชื่อพุทราลิ้มเขาบอกใช้พุทราจริงๆนะ bobby มากวนเดี๋ยวขอกินดูหน่อย
เรารู้ไม่หิวหรือเราชอบกินขนมไม่หิวหรือเราชอบกินขนมไม่แน่ใจ
เอาใหม่ซิพูดว่าอะไร
เราหิวหรือเราชอบกินขนม ที่ว่าเราหิวความรู้
อันนี้ไอ้เคยกินตอนไอ้เด็กๆ
ถ้าอยากแวะมากินกาแฟหรือกินขนมแวะได้
ทุกวัน
ทุกวัน
ยกเว้นวันจันทร์เวลา 10 โมง
10 โมงถึง
บ่าย 3 โมงครึ่งคุณผู้ชมแวะเข้ามากินกาแฟกินแซนด์วิชกินขนมก็ได้หรือคุณผู้ชมแวะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ก่อนแล้วก็ออกมานั่งชิลเหมือนเราก็ได้
บ่าย 3 โมง เอ็มมาวิเคราะห์เจออะไรบ้าง
ต้องบอกใช่แล้วเอามาคุยแลกเปลี่ยนกันว่าสิ่งที่เราเจอมันมีคุณค่าสำหรับจิตใจขนาดไหนคุณผู้ชมครั้งหน้าแหม่มบ๊อบ
ใช่
Let's Go จะพาไปที่ไหนคุณผู้ชมต้องพลาดไม่ได้นะรายการนี้รายการเดียวที่คุณผู้ชมต้องห้ามพลาดเลย
ผมมีไอเดียจะไปไหนต่อแล้ว
คือ
เดี๋ยวแอบบอก
เอาอย่าแอบบอกด้วย
แอบพาไปเที่ยว
เอาวันนี้เราลาคุณผู้ชมไปก่อนคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครั้งต่อไปเจอกัน
แมมบ๊อบ Let's go